ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาพูดถึงในเรื่องการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับมันคือพื้นฐานของการใช้โปรแกรม Scratch นั่นเองนะครับอ่ะนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับแน่นอนนะครับเราก็ต้องรู้ในเรื่องของอ่าในส่วนที่เป็นกลุ่มบล็อกคำสั่งนั่นเองนะครับว่ามันจะมีบล็อกคำสั่งอะไรนะครับว่ามันทำงานยังไง นะครับอ่ะนะครับแน่นอนนะครับในการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับบล็อกคำสั่งที่หนึ่ง หรือเรียกว่า motion นั่นเองในภาษาอังกฤษ นะครับอ่ะทีนี้นะครับในส่วนของการทำงานเนี่ยมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับครูจะลากบล็อกคำสั่งที่เป็นการเคลื่อนไหวออกมาแบบนี้ นะครับแบบนี้อ่านะครับ ในโปรแกรมของครูเนี่ยนะครับมันจะเขียนไว้ว่า เคลื่อนที่สิบเก้านะครับเคลื่อนที่สิบเก้าในทีนี้ไม่ได้หมายถึงตัวแมวเนี่ยมันจะเดินไปสิบเก้านะครับ แต่มันหมายถึงมันจะเดินไปสิบหน่วย นะครับเช่นสิบเซนสิบเมตรสิบกิโลเมตรที่เป็นเป็นหน่วยอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะลอง ใส่ นะครับบล็อกคำสั่งที่สองก็จะเป็นเหตุการณ์นะครับก็คือเมื่อครูคลิกธงเขียวนั่นเองนะครับมันก็จะทำการเดินสิบเก้านะครับอ่ะครูลองกดคลิกหนึ่งครั้ง แบบนี้อ่าเห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า มันมีการเคลื่อนที่ สิบเก้าแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับอ่าสมมติว่าครูลองใส่เป็น ห้าสิบล่ะนะครับ อ่าครูกดเล่นเห็นไหมครับ ระยะห่างมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าครูลดน้อยลงเหลือหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเคลื่อนที่แค่นิดเดียวนะครับซึ่งมันเป็นหน่วยของมันนะครับเดี๋ยวครูจะตั้งไว้ที่สิบ เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับครูต้องการให้ตัวแมวของครูเนี่ยมันวิ่งตลอดมันเคลื่อนที่ตลอด นะครับ ครูก็จะใส่บล็อกคำสั่งเพิ่มนะครับก็คืออยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นบล็อกคำสั่ง วนซ้ำตลอดแบบนี้นะครับ ครูจะลากออกมา และใส่วนซ้ำตลอดหรือว่าเคลื่อนที่ตลอดนะครับให้มันวนซ้ำแบบนี้ อ่ะครูกดเล่นหนึ่งครั้งนะครับจะเห็นได้ว่า ผลลัพธ์ของครูตัวแมวเนี่ยมันจะวิ่งตลอดอ่ะครูลากออกมา มันก็ยัง วิ่งเหมือนเดิม นะครับแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคำสั่งวนซ้ำในการเคลื่อนที่ตลอดไม่มีสิ้นสุด นะครับ ทีนี้ครูจะใส่บล็อกคำสั่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกคำสั่งนะครับ ก็จะกลับไปที่ motion หรือว่าการเคลื่อนไหวนะครับ จะเป็นบล็อกคำสั่ง ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับมาใส่แบบนี้ อ่ เห็นไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์แมวของครูเนี่ย เมื่อมันวิ่งเคลื่อนไหวไปชนขอบมันก็จะสะท้อนกลับมานะครับ ทีนี้ในขั้นตอนที่มันสะท้อนกลับมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันกลับหัวนั่นเองนะครับ มันกลับหัว เนื่องจากนะครับ เราต้องตั้งรูปแบบการหมุนให้กับมันนะครับ จะเป็นบล็อกคำสั่งตัวนี้นะครับ ตั้งรูปแบบการหมุนซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ครูจะเอามาใส่ในตัววนซ้ำตลอดนะครับ เห็นไหมครับ รูปแบบการหมุนของครูเนี่ยมันเป็นซ้ายขวา พอมันไปชนขอบมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวานั่นเองนะครับ อ่าถ้าครูเลือกเป็นห้ามหมุนล่ะ เห็นไหมครับ พอมันชนขอบมันก็จะไม่หมุนเลยนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่กลับหลังนั่นเองนะครับ ถ้าครูเลือกเป็นซ้ายขวา อ่ะ โทษทีนะครับ เลือกเป็นรอบด้านก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะนะครับ ก็คือการหมุนรอบด้านนั่นเองนะครับ อ่ะ ในที่นี้ครูจะตั้งเป็นซ้ายขวานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริบทหรือว่า costume ของตัวละครนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแมวของครูเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอีกหนึ่งคำสั่งก็คือบล็อกคำสั่ง อ่ะ กลุ่มเมนูคำสั่งที่เป็น costume ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูคลิกเข้าไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่า costume ของครูเนี่ยในตัวแมวเนี่ยมันมีทั้งหมดสอง costume นะครับ ก็คือ costume หนึ่งและ costume สองนะครับ นักเรียนสามารถเพิ่ม costume ที่สามที่สี่ที่ห้าเรื่อยๆได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนเส้นขยับท่าทางอะไรต่างๆได้นะครับ ทีนี้เรามาดู costume ที่ทางโปรแกรมตั้งไว้ให้เนี่ยนะครับสอง costume ตัวนี้นะครับนะครับ ก็ costume ที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับเหมือนเดิมเลย costume ที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีการเหมือนขยับขาและแขนนะครับ ทีนี้พอครูกดสลับไปมานะครับ เราลองสังเกตตัวแมวให้ดีนะครับ มันจะมีลักษณะท่าทางเหมือนการก้าวขานั่นเองนะครับ แต่ละ costume จะไม่เหมือนกันเนาะนะครับ อ่า แล้วก็แต่ละตัวละครก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้มันสำหรับในการก้าวขานะครับ ทีนี้ครูก็จะกลับมาที่โค้ดนะครับ จากนั้นใส่รูปลักษณ์นะครับ กดไปที่ปุ่มรูปลักษณ์นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดชุดถัดไปเข้ามานะครับ พอกดเล่นนะครับ อ่า เราจะสังเกตได้นะครับ เหมือนมันมีการขยับก้าวขานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ การทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ มันก็คือการสลับรูปภาพไปมาอย่างนี้นี่เองนะครับ แบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ มันคือการใช้คำสั่งชุดถัดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้นะครับ สมมติว่าอ่าเดี๋ยวครูหยุดก่อนนะครับ ต้องการให้มันวิ่งช้าลงนะครับอ่าเห็นได้ว่าตอนที่ครูกดเล่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ครูก็จะทำการทำยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวครูลองเปลี่ยนเลขตรงนี้ดูนะครับ การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ตรงเนี้ยนะครับ ครูเปลี่ยนเป็นหนึ่งเก้า กดเล่น เห็นได้ว่ามันมันช้าลงก็จริงนะครับ มันวิ่งช้าลงก็จริง แต่ตัว costume นะครับ มันก็ยังเร็วอยู่นะครับ แน่นอนว่าวิธีปรับให้มันช้าลงเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้เนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวครูปรับมาเป็นสิบเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วิธีการปรับให้มันช้าลงเนี่ยนะครับ ครูจะใช้บล็อกคำสั่งที่เป็นควบคุมนะครับ แล้วก็ให้มันหน่วงเวลาหรือว่ามันรอเวลานั่นเองนะครับ จะเลื่อนลงมาใส่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้มันรอเวลาหนึ่งวินาที เห็นไหมครับ มันก็จะรอหนึ่งวินาทีแล้วมันก็จะมีการเคลื่อนที่ แล้วก็มีการเปลี่ยนชุดถัดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้หนึ่งวิมันยังช้าเกิน อ่ะ เดี๋ยวครูจะลองปรับเป็น ศูนย์จุดสอง วินาทีนั่นเอง เห็นไหมครับ มันก็เร็วขึ้น อ่ะ มันยังช้าอยู่ ครูจะปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการขยับก้าวขาไปมานั่นเองนะครับ แล้วก็มีการชนขอบและสะท้อนกลับนะครับ อันนี้นะครับคือการใช้งานคำสั่งการเคลื่อนไหวตัวละครเบื้องต้นนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในเรื่องต่อไปใน อี พี ถัดไปนะครับ หรือคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เนาะนะครับ ก็สวัสดีครับ